โธ่สิไปไซเด้แต่เช้า
มื้อนี้สิไปตามหานักร้องใต้ดินแต่เช้าพี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพากันไปตามหานักร้องใต้ดินพี่น้องเลย และก็มื้อนี้หาอยู่ลาวอากาศหนาวแล้วเด้อพี่น้องตอนเช้านี้หนาวหนาวมันจะเกี่ยวกับเอาเสื้อแขนยาวมานำนี่ อันบัดคุดจิหล่อยันฮ้อนอยู่พี่น้องเลย ไปหาตามหานักร้องคุดจิหล่อจิโป่มพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่ายามนี้น่ะ จิหล่อมันแซ่บมันมันเพราะว่ามันไข่เนาะพี่น้องเลยแต่ว่าคนที่เพิ่นเอาไปขายนะช่วงนี้นะเพิ่นเกี่ยวข้าว และคนเอาไปขายก็บ่หลายพี่น้องคนไปขายเนาะ ส่วนหลายแล้วเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นสิมีแต่ขุด แล้วก็กินหั้นนะ เฮาก็เลยสิไปตามหาด้วยตนเองมื้อนี้พี่น้องไปนำกันมื้อนี้สิหมานอยู่บ่ไปอังเปาไปใส่แล้วเอานุ่ง อังเปาหายแล้ว ฮะ
หายเข้ากี่มีกแล้ว
หายแล้ว หายเข้าทุ่งนาแล้ว เปา <laughs>
เปาเอ้ย
พี่น้องบ่ได้เห็นนะเห็นแต่ต้นข้าวตีนึง
เปา
อยู่ไสเนาะ
ลูกเปา
ว้าว
ลีได้นี่ลีได้นี่
โอ้พี่น้องนะ บ่เห็นเห็นแต่ต้นข้าวตีโหโห โห
เปาเอ้ยมาลูก โอ๊ย
โอ้ย ลงไฟมันจะออกเลย ไฟที่ล่อพี่น้องไฟแรกเออ
ว้าวเห็นแล้วควายเล็กแหกหมาน
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย
ขุดไปเลยคันนาเฮาเพราะว่าเฮาเสียนั้นใหม่อยู่พี่น้องเลย บรรยากาศเย็นสบายมากวันนี้
อัน กระหยังก็ มันติดเสือกเอาวางบ่ได้ วางกระหยังก่อนพี่น้อง
กลางคืนก็ได้ยินเพิ่นฮ้อง อยู่ได้พี่น้องเลยบางคนก็สิเอาเสียมมาซับเอากลางคืน ส่วนเฮาแหละมาขุดเอาตอนเช้าพี่น้องเลยมันจะบ่เลิกเนาะ คันขุดตอนเที่ยงแล้วมันจะเลิกเพิ่นว่า
ถ้าหูดนก็เลิกคือเก่าได้
เนาะ
ก็มีหลายหูเท่าล่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะเพิ่นซ้อนสองตัวเกี้ยว เพิ่นก็เลยมีหลายหูเนาะ
เห็นบ่
เฮาสิเจออยู่บ่ซ้อนสองพี่น้อง
พี่น้อง แนมก็บ่อยากเห็น
มันเศร้าโพด นี่ตะเวนกำลังจะขึ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเลยเหรอ
ว้าว
ไหนไหนไหน
ว้าวว้าวตัวแม่
ว้าว
ไข่ได้พี่น้อง
ว้าว
ไข่ได้นี่
ตัวใหญ่เนาะ โอ้โหสุดยอดเลย พี่น้องเข้าให้นี่นะประมาณอาทิตย์หน้าก็คือสิได้เกี่ยวแล้วล่ะ นี่
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
โอ้เจอแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ว้าวทำไมทำรูเยอะจังเลย
อู้สองหูหรือว่าเพิ่นสิออกวางนี่บอก นี่
ว้าว โอเคขุดเลย เป่าเปียกไปละ
เปามาขุดช่วยแม่เปา เป้า
มาให้กำลังใจเหรอ
เป้านักขุดนะ
หญ้าหลายเนาะ
หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> มีไขว่ขึ้นเป็นแบบนี้เลย ขุดใหม่ๆ หูอยู่บนนี้ บ่แม่นหูเดียวกันบ่เนาะ
แม่น
ออกทางหนึ่งเข้าทางหนึ่งว่าซั่น พี่น้องนักขุดมาแล้วเด้อป่านนี้ เป้าลูก
เปียกเบิดพี่น้องเอ้ยขังไว้กะ ย้านแบบเพิ่นฮ้องค่ะ หูสิแตกฮ้องแบบ เสียงดังแฮงหั้นนะ
ก็เลยเอามานำเนาะ
เอามานำซะ
เป็นได้ฮูนี่เป็นตาอยู่บ่เนาะ
หลายฮูขนาดเลยพี่น้องฮูนี้เพื่อสิได้
เพิ่นมีฮูหลอกนำได้
ตอนนั้นอยากต่อราคาเพิ่นเนาะเวลาซื้อนะพี่น้อง
อย่าต่อเลยเพิ่นว่า เพื่อสิได้มาขุด2 วัน 100
เจอแล้วเจอแล้วพี่น้อง
ว้าวเจอแล้วเหรอ ไหนดู
นี่ นี
โอ่
อุ้ยตัว้แม่ ตัวแม่พี่น้อง
หมานหมานหมาน
หมานหมาน
ตัวแม่แบบใดฮูบ่
เขินๆนี่ <laughs> ปีกเขินๆนี่พี่น้องจุ้ยๆนี่
<laughs> เออเยี่ยมเยี่ยม
นี่ เดี๋ยวเพิ่นใส่กระโปรงเขินๆนะเพิ่นบ่มักยาวคือผู้ชาย อ้าวไปละ
ว้าวพี่น้องส่วนหลายเขาสิมาเฮ็ดสองไข่แบบนี้ตัวเกียว
แม่น แต่ว่ามีตัวผู้อยู่นำบางข่อยก็สิมีสองฮู
เอา แม่น
มีสองตัวเนาะ
ใช่แล้ว เอาขุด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 
ไข่ดอกนะมันเป็นดินทรายพี่น้อง มันเลิกอยู่แต่มันดินทรายเลิกกับประมาณนี้แหละ
แม่น
ศอกหนึ่ง
ดินบ่แข็งปานใดเนาะเป็นดินอ่อนพี่น้อง ดินทราย
ป้าดข่อยนี่โชคดีตื้นขนาดเลยพี่น้องประมาณคืบนี่
ใส่ใส่
ป้าดประมาณคืบเดียวขุดลงไป
ว้าวเอาเลย
ถึงละ จะเป็นคักพี่น้องตัวแม่อีก
อันนี้ตัว
พี่น้องเขินๆนี่
<laughs>
ตัวแม่
โอ้ยตัวนี้บ่ตัวผู้ตัวเกียวนี่
มาลองขุดมืออีก
โอเค สามตัวเลยนะพี่น้องเอ้ยมาแป๊บเดียว
เป่าป้าพี่น้องมึงนี่ นักขุดประจำปี
ช่วงนี้แยกกันอยู่ว่ะ
นี่อีกคู่หนึ่งใกล้ๆเดียว
อืม
เออคือได้โน่
ใช่
อยู่ใกล้ๆกันเลย
แยกกันอยู่ช่วงนี้เพิ่นวะ
สองผัวเมียพิษกันเนาะ
อืมผิดกัน
นักขุดเราเนี่ยนะ ดุเถอะเด้ ห้องก็เข้ามาดังนักขุดไปเลย ป้าไข่นี่พี่น้องตื่นอีกแล้ว
ใส่ใส่
ตัวผู้น้อง
เอาเลยเอาเลย
เพิ่นสิเฮ็ดหูใกล้กันเลย พี่น้องมึงนี่ นี่ตัวผู้
ว้าว
แม่นอหลีเลยพี่น้องมันอยู่คู่กันมึงนี่
ตัวผู้เป็นยังไง
ยาวๆปีกยาวๆ
เออ เยี่ยมเยี่ยม
นี่พี่น้อง
เจอตลอดเลยซ้ำจิคุดมื้อนี้นะ
โอ้ยบ่แม่นออกหรอบ่ลองขุดเบิ่ง
แล้วก็นี่เลยไข่นี้พี่น้องนี่ ไข่จิโปมแบบนี้เลย ยังบ่ออกเด้อถ้ามีดินปกไว้เนาะแต่ถ้าเป็นหูกงโป่งอยู่แล้วแปลว่าเพิ่นออกแล้ว
เห็นทางกองเพิ่นคือว่าอันฮูได้หนอเป็นฮู
บ่
ขุดเบิ่ง
ลองเบิ่ง บางทีเจองู
ออกแล้ว
มาเพิ่นย้ายมาพี่แล้วโตเกียวเอ้ย
โอ้ยโอ้ย บ่ได้ออก
เอ้า
น้อง
<laughs>
ขุดขึ้นมาบ่เห็นโตเพิ่นนี่ดิ
โอ้ย
คุณมันอยู่เทิงพี่อ้าต๊ะ
เพิ่นตื่นเนาะ ข่อยตื่นพี่น้องเอ้ย
ตื้นแฮง
มานี่ ใช่ใช่
ป้าตื้นค่ะขนาดพี่น้องบ่ได้เลิก นี่
ขุดจนกายโตเพิ่น
คิดว่าเพิ่นออก อุ้ย
ฮะ
ป้าตัวตื้นอะหลี
ว้าว
น้อง
ไหน
นี่
โอ้โห
ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้ โอเค
มาพี่น้องเจออีกแล้ว ว้า
ใส่
งูแบบติดๆเลย ขุดก็เป็นแต่ขุดดอกนั่นนี่พี่น้อง มาแต่เช้าเลยคือว่าแหละเพิ่นยังขุดบ่เลิกเลยจ้ะ
แม่น บ่ฮ้อนนำ
บ่ฮ้อน
หมานาลีพี่น้องมื้อนี้นะ
หมานหมานหมาน
หมานแต่เช้าเลย
อุ้ยถึงแล้ว What the หนูมึงน่ะ
อัดป๊าดโตเอาเลย โอ
พี่น้อ้งตัวแม่นี่แม่นบ่
ย ตัวผู้
ตัวผู้เนาะ
เอาเลย ตะเวนกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง
เจออีกแล้วหนูน้อยเจอ
ใช่ใช่มาเลย ขุดเลย มาลุ้นนำกันว่าเขาสิได้จักโตพี่น้อง
มือนี้เนาะ
ใช่
จะขุดได้กี่ตัว
เอ้าแม่นบ่โตเกียวตัวนี้ น่าจะแม่นเนาะแม่นเนาะใช่ น้องน้อยเอางัวมาปล่อย
โอ้ มีไส้เดือนตัวใหญ่มาก
เอางัวมาปล่อยแล้วเห็นพี่น้องเลยเห็นนั้นควายจิหล่อเมื่อวานนี้ เพิ่นกำลังสิขุดเพราะว่าสิเบิดน้ำฝนแล้วเนาะ
อุ้ยป้าตัว เกือบซับตัวแม่พี่น้องมึงนี่ ตัวแม่ตื้นขนาด
โอเค เอามาลองไข่นี้เลย ยังบ่เห็นซ้อนสองเลย เห็นแต่แยกกันอยู่
ตัวยังบิน โมแม่นอันนี้ค่ะ
นี่ขุดเลย ไข่จิโปม อยู่ทางจังหวัดใดพี่น้องเพิ่นบ่กินจิโปม คอมเมนต์บอกเฮาหน่อยเด้อเฮาลืมแล้ว <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบุรีรัมย์นะ
สองหูสองทาง อ้าวมันพอออกแล้วบ่ มีสองทางเลย
บ่เพิ่นมีฮูหลอก อันนี้เป็นฮูหลอกนะเพิ่นว่าเอา
โอ้ย เกือบซับป้าตื่นก็ตื่นเพราะบ่ได้ฮอตคืบเลยพี่น้องตัวแม่นี่ตัวนี้
ตัวแม่อีกแล้วหมานขนาด
ตื่นแฮงพี่น้องเอ้ย
ตัวแม่คือเฮาปรารถนา
บ่ได้ฮอตคืบซ้ำนี่ค่ะค่ะ ว่าโต
ว้าวแล้วเพิ่นขุดมาเจออีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขุดเลย ขัวใส่หัวสิงไข่หอมๆกินพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาด พูดมาก็น้ำลายไหลแล้ว เป็นยังไง
นู่นถึงแล้วถึงแล้ว มึงนี่พี่น้อง นี่
โอ้ย สุดยอดอุ้ยไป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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เปาเคยเห็นไหมลูก
ไม่เคยครับแม่
มันขบดังนะลูกนะขบดังนะมา
มันไม่มีดังให้ขบครับ
เอาน้องน้องน้อง
มันไม่มีดังให้ขบครับ
น้องอ่อนใจ <laughs> ติดขนน้องเปา อ้าวข่อยหูเพชรใหม่พี่น้องเกือบแน่บ่เห็น ฟ้าคือสิตื่นคักตัวนี้
อาจจะ แล้ว
ฟ้าตื่นกระตื่นกระดอ ประมาณ
ซ้อนส่งปะจ๊ะ
คืบเกือบบ่คืบ ประมาณคืบพี่น้อง
ตัวแม่ ตัวหัว ตัว
ตัวเดียว
ไม่รู้ว่าตัวอะไร อ่ะ
ตัวอีกแล้วว้าโต
หมานหมาน
ขวดหูใหม่ๆเลย
เดี๋ยว
โอ้ยพี่น้องถึงแล้วเห็นบอก ว้า แป๊บเดียว
นี่
อืม เจอแล้ว
เจอแล้ว
อุ้ย
เว้ย
อุ้ย ดองดอง
นี่ ตัวผู้
ว้าวตัวพี่น้องข่อยใหม่แนมกับบ่เห็น
บ่เห็น
มันเปียกเด้ มันแบบกลมกลืนกับดินเนาะ ว้า
มาดูมาดู
คือสีตื้นคักตัวนี้ ตื้นเลยแหละเห็นตื้นแห้ง น้องเมืองน้ำน้อง
นี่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 
โอ้ยถึงแล้วเหรอ
นี่
ปาด ถึงแล้วแป๊บเดียว ประมาณคืบ
นี่ สุดยอด
ป้าขุด2 บาทพี่น้อง
นี่ตัวแม่
อือฮึ
ตุ้ยตุ้ย
ป้าเพราะว่าตื้น
นี่ตัวเดียว
ตัวแม่ ตัวเมียอ่ะ
เอาอย่าตก
แป๊บเดียว ได้เยอะมาก
มาดูมาดู
ป้าโตพี่น้อง เจออีกแล้ว
รูตันแบบนี้
หมีมันต้องเป็นแบบนี้หูปิดแบบนี้พี่น้อง ตามหูไปเลย
งานเยอะ
น้องได้จะโตแล้วน้อง พี่น้อง
สองหู
เปา
ลึกเนาะ
อันนี้ก็นักคุด พี่น้องเพิ่นจะคุดซอย ผ้าคีริ้วแน่ๆนี่นะ หูหลอกเนาะสองหูผู้พี่น้อง สองทาง ผู้ หลอกอีกแล้ว ป้าตัวพี่น้องมีแต่หูหลอกเพื่อที่เหอะเพื่อที่เห็น ตัวผู้เหรอ
ผู้จ้า
โอ้เหลี่ยมเยอะเนาะ พี่น้องหูสามหูผมว่าโน
อืม
อันนี้เป็น ดินแดน เวิ้งว้าง ทุกคน พี่น้องแดนเวิ้งว้างบ่อายอันนี้นะที่เพิ่นปลูกอันมัน ปลูกอ้อยกะบ่ขึ้นเนาะน้องเนาะ ปลูกอ้อยบ่ขึ้นขึ้นแต่บ่อนนั่นเป็นอ้อยเขียวเนาะพี่น้องอันนี้นะ
บ่แม่น
อ้อยเขียวปั่นนะเด้
บ่แม่นบ่ขึ้น ลกถิ่มเด้
มันอันโอ้ เพิ่นบ่ให้ปลูกเนาะก็เลยลกทิ่มก็เลยไปปลูกอ้อยเขียวพู ปลูกเอาแนวมันพี่น้อง อ้อยบ่อายงามๆเลยค่ะ อ้อยเขียวปั่นเอาน้ำนะ ก่อหน่อไม้บ่อายโอ้ยได้หลายก่อแล้วพี่น้องปีนี้ค่ะ กับต้นกล้วยเนาะ ถึงหรือยัง
ยัง
หูเลิกกันเลิกได้ประมาณศอกหนึ่งพี่น้อง เคยได้พี่น้องขุดประมาณว่าหนึ่งอันนี้นะน้องว่าแขนหนึ่งนี่นะ เลิกแห้งแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
ไม่เห็นรูแล้วจ้า
อ้าวหูหายแล้ว นี่แดนเวิ้งว้าง
สบายดีพี่น้อง ย่างไปแต่ต้องระวังเด้อเพราะว่าเมื่อนั้นน้องน้อยย่างไปนะ ป้อมลงจนเขาเพียงแอว
มันเป็นนัน
บ่แม่นต้องบอกให้เขาเจ้าขุดอันเสาให้นะ
เออมาแล้วครับแม่ นี่น้องนี่วังอันไก่ใหญ่แมงมุมนี่
ได้ละ
ข่อยใหม่ๆเลย วู้
นี่
วู้ถึงแล้ว ว้าว อ้าวใส่ หานุลุ แม่ผมปกตาผมครับหาไม่เจอเลยค่ะแม่ เปล่า หาข่อยจิหล่อนุลุ แม่ผมหาไม่เจอครับ โอ้ยพี่น้องมึงนี่
อ้อยนี่ไม่มีลิขสิทธิ์
เป็นอ้อยเขียวเนาะอันนี้ เห็นเขาเจ้าปั่นอยู่อันบุญทรงเฮือนะขายดีดี บอกไอ้เพิ่นปลูกเอาแนวแล้วนี่พี่น้องและเพิ่นก็สิมาปลูกขยายพันธุ์เนาะ
ฮะจนออกค่าต้นแล้ว เป็นแนวแล้ว
น้องมันกินได้ไหมน้อง
ตื่นเบิด
ตัวใหญ่พี่น้องเขาอัน เอาลงมา ก็แม่นนั่นแหละพี่น้องต้นข้ามเนาะมันเป็นนั่นมากมันนี่
เริ่มแล้ว
มามามา
เอานี่ตัวหนึ่ง
มาเร็วลูก มันเป็นไม้ใหญ่นะพี่น้องสิมาได้บอกเอา มาไว้
เก่งอยู่แล้ว
คนเก่ง เกิดเป็นคนซะเถอะหน่าค่ะไปเสียก็อยากไปนำนี่พี่น้อง มาพี่ลูก
ได้อยู่
พี่น้องมากระถินที่เขาเอาตอนนะฮะ แก่แล้วหน่วยอ่อนก็เอาเด้อกินกับตำบักหุ่ง เต็มเลย หมากกระถินนี่ก็มีวิตามินได้พี่น้อง ธรรมชาติเนาะ อยู่ไทยแห้งหลายอยู่แคมทางนะพี่น้องเอ้ย เอาใส่ อันนี้ก็แม่นได้พี่น้อง ต้นนั้น แมงคามนะ
มันมีโตเลย
สั้นๆ อันนี้เป็น กล้วยตานีเนาะพี่น้อง เบิ่งดูหมูเถื่อมีตอนนั้นเขามามีเต็มเลย แมงคามนะ
บ่มี
กล้วยตานีอุ้ย หลายหวีเนาะ หอยอันนี้หลายหลายเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นว่าเพิ่นกินแต่เฮาบ่กล้ากินเนาะ หน่วยใหญ่แฮงอยู่สวนผักเขานะมันสิลักกินผักเขาเนาะ
สะอาด
ลอยกินผักเราไผเคยกินแน่พี่น้อง หลายแฮง พี่น้องพามากุดจิหล่อแต่ว่าพามาเบิ่งหน่อไม้ไหลเลย อ๋อ พี่น้องใหญ่แท้ ป้าแกงหน่อไม้สดๆใส่จิหล่อนี่แซ่บไหมน้องสู่อัน นั้นกินมีกินนี่ พี่น้องจิหล่อพอแกงได้นี่ ป้าเอามาเลยน้องเอามาเอามา หน่อเริ่มเหี่ยวแล้ว ได้หน่อไม้ไหลสองหน่อพี่น้อง โอ้กิโลประมาณ20 2 4 6 8 10ประมาณ20โตกิโลพี่น้องแมงข้ามอีก
แม่นแล้ว
เอาไปคั่วใส่กันพี่น้องเลยนี่ ใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องคั่วกะ พอคั่วอยู่หน่อยนึง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบอกกดข้ามโฆษณาเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี